สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาลองดูแบบฝึกหัดเกี่ยวกับการ avoiding agreement or disagreement นะครับ มาดูข้อ 1เขาบอกว่า write a short answer, a short conversation about each topic below ให้เขียนบทสนทนาสั้นๆ อย่างน้อยก็ 2 ประโยคนะครับ คนสองคนคุยกัน เรื่องแรกครับ the price of something ราคาของบางอย่าง เช่น ราคาอาหาร ราคาที่พัก ราคาค่าโดยสารรถนะครับ มันกำลังจะขึ้น คนก็คงไม่อยากให้ขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เขาเห็นเหตุผลแล้วอยาก avoiding ดูซิว่าจะพูดว่าไง นั่นคือข้อ A นะครับ ข้อ B cell phone are taking over the world โทรศัพท์มือถือเดี๋ยวนี้มันจะครองโลกอยู่แล้ว ก็ดูว่ามันมีประโยชน์อย่างไร คนที่ anti เขาก็จะพูดอีกทางหนึ่งนะครับ ส่วนข้อ C the food from a certain country is not very good พูดถึงอาหารจากประเทศใดประเทศหนึ่งสักอันหนึ่งว่ามันไม่ดีนะครับ แล้วก็มีการ avoiding ขึ้นมานะครับ อย่างน้อย 2 ประโยคนะครับ คน 2 คนคุยกันนั่นเอง ส่วนข้อ 2 follow the instruction to avoid agreeing or disagreeing with the opinion นะครับ ก็คือมีคำสั่งบอกว่าให้ avoiding ความคิดเห็นอย่างไร เช่นข้อ 1เขาบอก say you understand, say you understand ข้อ A นะครับ 2A ก็ต้องเหมือนกับข้อ 1 ในชีตหน้าแรกของเรานะครับ ข้อทำเหมือนข้อ 1 นะครับ ส่วนข้อ B say it's hard to know what to think hard to know ก็ยากตอบเหมือนข้อ 2 นะครับ วิธีการทำเหมือนข้อ 2 นะครับ ส่วนข้อ C ask for more information ask for more information ก็เวลาทำก็เหมือนข้อ 3 ที่เราเรียนกันมานะครับ ส่วนข้อ 4 try to change the topic เปลี่ยนหัวเรื่องครับ ลองดูว่าข้อ 4 เปลี่ยนหัวเรื่องก็เหมือนข้อ 4 ของเรานั่นเองนะครับ ที่นักเรียนทำมาลองฟังดูนิดหนึ่งว่าตรงกับที่ครูจะเปิดเฉลยให้นักเรียนฟังไหมนะครับ นักเรียนของเรียนอาจจะต่างสักนิดหน่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะต้องเหมือน 100%นะครับ แต่ว่า กระบวนการวิธีการขอให้ตรงกับที่เขาบอกมาก็แล้วกันนะครับเอาลองดูครับ ลองฟังดูแล้วลองเช็คตามนะครับ
Unit 13. Of page 31. Practice. 1. A.
I think the price of housing will soon rise even more.
So I hear.
So I hear.
B.
I think cell phones are taking over the world.
I understand.
I understand.
C.
I think American food is awful.
Awful ก็ไม่ได้เรื่องนะครับ
2.
American food.
A.
Pollution in our city is worse today than it was 6 months ago.
Worse แปลว่าแย่ห่วยขึ้นนะครับ
That's a difficult issue.
My English class is a waste of time.
Waste แปลว่าเสียเวลาสูญเปล่านะครับ
B. Most business people will try to cheat you.
Cheat แปลว่าโกหกนะครับ
It's hard to say.
It's a lot better to buy a house than to rent one.
ซื้อ rent แปลว่าเช่านะครับ
That's complex.
C.
I don't think Greta and Yoshi make a good couple. They're too different.
Couple แปลว่าคู่นะครับ
What do you mean?
The roads are going to be really crowded this weekend.
Crowded แปลว่าหนาแน่นครับ
How so?
D. Professor Park doesn't really care about her students.
Really don't really care ไม่สนใจนะครับไม่
Speaking of Professor Park, did you finish the English assignment yet?
ใส่ใจ เปลี่ยนเรื่องนะครับ
People in this city think it's a great place to live, but I hate it.
Hate แปลว่าเกลียดนะครับ แสดงว่าไม่ชอบนะครับ
Where are you going on your vacation?
นี่ก็เปลี่ยนเรื่องนะครับ หวังว่าแบบฝึกหัดของนักเรียนคงคล้ายๆบ้างนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ